เฮ้ยเพื่อนคนโง่ชอบพูดว่าอะไรฮะ
อะไรวะ อ้าว มึงตอบถูก
Yo, Skrill, drop it hard.
ตัวอะไรในไมน์คราฟอยู่ในภาคอีสาน ตัวอะไรวะ Enderman วันก่อนครับ ผมฆ่าไปยังไงก็ไม่ได้ครับ คุณฆ่ายังไงครับ ผมจับมันกดน้ำครับผม จังหวัดอะไรเป็นผลไม้ จังหวัดอะไรครับ จังหวัดราชเบอร์รี่ จังหวัดอะไรเดินช้า จังหวัดอะไรครับเดินช้า จังหวัดระยอง พระอะไรอภัยให้แม่ พระอะไรครับ พระอภัยหมามี นักร้องคนไหนห้ามเดินชน คนไหนครับ ตั๊กแตนชนแล้วด่า
Yo, Skrill, drop it hard.